Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา แพ็คของนะคะ ก็คือแพ็คบอนนาญี่ปุ่นด่างนะคะ ก็โคโลคาเซียอะไรนะ Yellow Splash นะคะ
Yellow Star
เนี่ย ตัวนี้ คืออันนี้แช่น้ำไว้นะคะ แต่ว่ามันต้องเดินทางไปไกลอ่ะ แล้วก็ ต้อง ครอบนะคะ ครอบ ด้านบนครอบทิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้อะไรครอบคะ คือบางคนมีแก้วกาแฟก็ใช้แก้วกาแฟได้เนอะ หรือว่าขวดน้ำโพลาริส ขวดน้ำเป๊ปซี่อะไรเงี้ยได้หมดเลยให้
บังเอิญอันนี้มันไม่พอดี
แต่ว่ากระถางเราอะ4 นิ้วว่ามันใหญ่ไป อันนี้มันเล็กไป อันนี้น่าจะขวด 1.25 นะคะ เราก็เลยใช้พวกขวดที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะมาครอบกัน อันดับแรกนะคะ ที่ควรทำคือปิดหน้าดินเนาะ
ใช่ครับปิดหน้าดิน
ใช่ไหมคะอะ ปิดหน้าดินด้วยอะไรได้บ้าง
ด้วยทิชชู่ด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์
ค่ะ
นั่นก็เป็นหลักๆที่ใช้นะฮะแล้วก็จะ
แต่ตอนที่เราเคยสั่งของมาตอนนั้นที่เขาเลี้ยงดินเหนียวเนาะ
อืม
เขาจะใช้ฟองน้ำปิดตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ ปลูกดินเหนียวแล้วก็ส่งของมาให้เรานะคะ จะใช้ฟองน้ำที่เหมือนเป็นฟองน้ำอันละบาทอะเป็นแผ่นนะคะของที่ใช้งานช่างนะ ที่เราเคยไปเห็นนะคะ มันจะเป็นแผ่นยาวๆอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วเขาก็เอามาปิดตรงเนี้ยที่เป็นดินเหนียวของเขานะคะ แล้วก็ส่งประมาณนี้ค่ะ แต่อันนี้เราเลี้ยงด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ ก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ฟองน้ำนะคะ ก็เลยจะใช้แค่ กระดาษทิชชู่เนาะปิดหน้าดินก็คือใส่ก่อนที่จะปิดหน้าดินนะคะ ใส่จนเต็มเลยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ไม่ครับเพราะว่าเราจะใส่อันนี้อีกชั้นหนึ่ง
ใยสังเคราะห์นะไอตัวนี้คือใยสังเคราะห์นะคะ
ใช่
สามารถซื้อได้ตาม Shopee นะคะ เขาจะมีขายเป็นกิโลกิโลละ100 บาทประมาณนี้
หรือขโมยตุ๊กตาลูกมาได้
มันจะอยู่ในตุ๊กตาลูกอะค่ะ ตุ๊กตาก็ได้ค่ะ หรือว่าใครสั่งต้นไม้บ่อยๆ ก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่เยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ
อ่า อ่าใช่
เรามีเยอะมาก <laughs> เพราะว่าเราสั่งต้นไม้เยอะ <laughs> อะค่ะ
แล้วเราก็ซื้อมาด้วย
<laughs>
ซื้อมาไม่ได้ใช้เพราะใช้อันเฉพาะที่
ซื้อมา ไอ้ที่สั่งมาใช่
สั่งมากับต้นไม้
บางคนให้มาเป็นเหมือนตุ๊กตาหนึ่งตัวเลยนะ <laughs> ให้มาเยอะมาก อันนี้ก็ใส่ทิชชู่แล้วก็ใส่ ใยสังเคราะห์ใยสังเคราะห์ข้อดีของเขาคืออะไรบ้างคะ
อ่า
จากการที่คุณแพ็คเนี่ย
ปกติจะใช้ใส่เพื่อพยุงใบ เพราะว่า
มันจะดีมัน
มันพยุงใบอยู่แล้วมันไม่หนัก
แล้วมันไม่ทำให้ใบเสียหาย
ไม่ทำให้ใบเสียหาย
ประมาณนั้น แต่ข้อเสียเขาก็มีนะบางทีคือแบบเขาแบบร้อนเนาะ มีความร้อนไหมหรือว่าดีกว่า
อืม จริงๆถ้าอากาศร้อนมันก็อาจจะมีผลเสียบ้างแต่จริงๆไออากาศร้อนบ้านเราอ่ะ
นิดหน่อย
ไม่ว่าพอเจอการขนส่งขึ้นมาไม่ว่าจะมีหรือไม่มีใบมันมีโอกาสเสียหาย
เสียหายได้บ้างได้อยู่แล้วนะ
ถ้าการขนส่ง2-3 วันยังไงก็ไม่สภาพเหมือนใหม่แน่นอน
ทุกคนการส่งโคโลนะคะมันจะมีทิ้งใบบ้างนะคะมันเป็นเรื่อง จะไม่ให้บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องทั่วไปนะคะคือ มันจะมีอาการทิ้งใบบ้างนะคะคือใบล่าสุดใบล่างสุดอย่างนี้ค่ะอาจจะมีอาการทิ้งใบได้บ้างนะคะ ก็คือเขาโตไวแหละเนาะแป๊บๆเดี๋ยวมันก็แทงออกมานะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นบอนนาด่างญี่ปุ่นนะด่างทุกใบให้ดูก่อนนี่ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้ ต้นประมาณนี้นะคะ อันนี้พอดี จะแพ็คส่งพอดีนะคะก็เลยมาทำคลิปเลยนะคะเผื่อใครมีบอนนานะคะจะแพ็คส่งก็จะได้แบบว่าเป็น guideline เนาะ เป็นไกด์ว่าทำแบบนี้แหละ
หรือสำหรับพวกบอนที่เลี้ยงน้ำคนที่สำหรับคนเลี้ยงน้ำ
รอดปลอดภัย คนเลี้ยงน้ำเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะใช้อะไรนะ ฟองน้ำนะคะปิดหน้าดินได้นะ เคยเห็นคนใช้ฟองน้ำแล้วมันก็โอเคเพราะว่าเราเคยสั่งมาเมื่อนานมาแล้วแล้วเขาใช้ฟองน้ำนะคะปิดหน้าดินก็โอเคดีแต่ว่าเขาไม่ได้ <laughs> รัดกระถาง <laughs> ก็สรุปว่าเลี้ยงใหม่หมดเลย <laughs> เสร็จแล้วแล้วไงต่อคะครอบมันเหรอ ใช้แก้วได้นี่แก้วกาแฟได้มองไม่เห็นค่ะคุณต้องลงมาหน่อย
อ่า คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยเลี้ยงแบบแช่น้ำเราก็เลยต้อง
แช่น้ำ
รองก้นไปซะหน่อย
จริงๆใช้ไอ้แก้วคัพเค้กก็ได้นะแก้วที่มันทรงเตี้ยกว่านี้นะคะก็ได้
จริงๆเราจะใช้ถุงพลาสติก เอ่อ หรือถุงพลาสติกก็ได้ เดี๋ยวไปจริงๆเดี๋ยวไปหาถุงพลาสติกก่อน
นะคะ โอเคค่ะอันนี้เราจะใช้ถุงเนาะเป็นซิปล็อกนะคะหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ใช่ไหม
อ่า ถุงหูหิ้วก็ได้แต่ถ้าถุงหูหิ้ว
นะคะถุงกงถุงแก้วก็ถุงแกงก็ได้
อ่า มันอาจจะบางไปอันนี้ถุงซิปล็อกนี้จะดูหนาหน่อยถุงซิปล็อกนี้จะดูหนาหน่อยถ้าใช้ถุงกงถุงแกงถุงหูหิ้วสักสองชั้นก็ดีครับ
โอเค
เพราะว่าถ้าน้ำเขาหยดออกจากเนี้ยเยอะๆกล่องเปื่อยก็ แย่
โอเค
ไม่ใช่แย่แค่วัสดุของเรานะมันส่งผลไปถึงของคนอื่นด้วย
ของคนอื่นด้วยเพราะเราเคยเจอมาเนาะคือมันแฉะไปถึงแบบลังเลยยิ่งถ้าลังบางนะคะทุกคนมันจะยิ่งทะลุง่ายนะ
อืม เราเคยเจอแบบของเยอะแล้วลังบาง
ใช่ อันนั้นก็คือทะลุเลยอ่ะแล้วแบบขนส่งเขาก็ไม่รับผิดชอบอยู่แล้วอ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วไงต่อ
เราก็จะปิดปากถุงให้ยึดให้อยู่
ค่ะแล้วก็
แล้วก็เก็บความเรียบร้อย ก็แค่พับก้นถุงมาไม่ให้แบบว่าก้นมันพอง แล้วก็เอาสกอตเทป
เราลองพูดเรื่อง การขนส่งก่อน ช่วงนี้นะคะ การขนส่งค่อนข้างมีปัญหานะคะ คนที่ขนส่งโอเคสุดก็คือไปรษณีย์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะส่งต้นไม้นะคะ ไปที่ไปรษณีย์ไทยดีกว่าเนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่อ่ะไม่เหมือนกัน อย่างของบ้านเราอ่ะ วันเสาร์เขาจะทำงานคือไม่เกินเที่ยงเองนะคะ แต่บางพื้นที่อ่ะหลายๆพื้นที่เลยเขาก็จะทำงานทุกวันเสาร์ถึงอาทิตย์เนาะ แต่ของบ้านเราอ่ะ วันเสาร์ ก็ทำถึงเที่ยงแล้วก็มาถึงวันจันทร์ แต่ว่าเปิดถึง1 ทุ่มประมาณนี้นะคะ ก็ยังดี
จริงๆ เรื่องขนส่งเนี่ยน่าจะต้องคอยติดตามข่าวตามกลุ่มต้นไม้ต่างๆ
เพราะบางที่
ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเขาจะบอกต่อกันเลย
เขาก็จะบอกกัน ใช่ใช่
แต่ถ้าเห็นที่
อ่ะ
เคยมีปัญหาน้อยที่สุด
ปลอดภัยสุด ก็ไปรษณีย์กับเบส
SCG
อ๋อแต่แพงนะ
แต่แพง
อุ้ยพูดได้ไหม เขาให้พูดหรือเปล่า แต่ SCGD SCGT ดีอยู่
แต่ก็มาพร้อมกับ
มันต้องแลก มันต้องแลก
อืม
ทุกคนลืมไปค่ะ ตอนแรกเลยนะ ว่ายังไงฝากกดติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเพจเดิมนะคะ มีปัญหานิดหน่อยนะคะ <laughs> มันโดนปิดนะ ไม่รู้ว่าโดนแฮ็กหรืออะไรนะคะ ก็รบกวนนะคะ ไปกดไลค์เพจใหม่ให้ด้วยนะคะ ก็คือชื่อว่าอะไรนะเพจใหม่เรา Sky Plant Tissue Culture ใช่ไหมคะ
มีแอนหรือเปล่า
ก็คือถ้าเขียนว่า Sky Plant มันก็จะขึ้นแหละ Tissue Culture ค่ะ ก็หรือจะเป็น Sky Plant TC ก็ได้นะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นเลย เนื่องจากว่า <laughs> ตอนนี้แลบเรา <laughs> น่าจะเสร็จเดือนหน้านะคะ เราพยายามที่จะให้มันเสร็จเร็วแล้วนะคะ ตอนนี้เราหาช่างทุกอย่างได้เพียบพร้อมแล้ว <laughs> ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อย่าลืมไปกดฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามในเพจด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมี การร่วมสนุกนะคะ แล้วก็ขายของนะคะ แบบทุกๆแบบ2อาทิตย์มาขายทีนะคะ รวมๆกับ เพจหรือ สวนต่างๆนะคะ ที่รู้จักแล้วก็มาจอยกันนะคะ ก็จะมารวมอยู่ที่ช่องเราเนาะในเพจของเรานะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครอยากได้ต้นไม้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ หรืออะไรใดๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพจนะคะ แล้วก็ติดตามไว้นะคะ เพราะว่าเพจใหม่เนี่ย เราจะรวมหลายๆสวนนะคะ หลายๆบ้านเลยอะหลายๆคนรู้จักอะมารวมขายอยู่ในที่เดียวกันเลยนะคะอ่ะต่อไปหลังจากที่เราปิดหน้าดินปิดก้นแล้วแล้วไงต่อ
เราก็หาอะไรมาป้องกันด้านข้างไว้
อ่า
เราจะเลือกใช้เป็นแก้วพลาสติกแก้วกาแฟเพราะว่าเรากินกาแฟบ่อย
อ่าฮะ ใช่
แล้วมันก็มีความแข็งแรงในการ
โอเคเราต้องรอเราต้องเช็คแก้วกาแฟด้วย
รับแรง
เพราะว่าถ้ากาแฟ ร้านพวกบางครั้งร้านที่แบบเป็นกาแฟโบราณอย่างเงี้ยบางทีแก้วเขาอะบางไปหน่อย มันก็ต้องดูด้วยนะคะ
อืม
แก้วอะมันจะมีหนาบางนะ ไม่เท่ากัน
จะเอาง่ายๆถ้าวางลงอย่างเงี้ยแล้วเราจับอย่างเงี้ย
อ่า
ทุบๆนิดหน่อยรับแรงได้
ไม่ยุบลง โอเค
โอเคครับเพราะว่าไอแรงบีบด้านข้างอะแก้วกาแฟเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะ อืม อ่ะต่อค่ะ
แล้วก็ สวม
โอเค ที่เราไม่ใช้ด้านเนี้ยครอบลงไปเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าโคโลเขาออกมาปุ๊บแล้วก็แผ่ออกอย่างนี้
โอเค
แล้วทรงแก้วมันก็คือก้นเล็กแล้วขึ้นมาบานข้างบน
โอเคนะคะ
แล้วก็มันได้เป็นพื้นที่เปิด
โอเค เสร็จแล้วก็เนี่ยก็คือครอบเพื่อไม่ให้เขาแบบเกิดความเสียหายเนาะแล้วก็ปิด ด้านบนค่ะ ประมาณนี้ นะคะปิดเลย อย่าลืมนะคะทุกคนฝากกดไลค์เพจใหม่ด้วยนะคะสะเทือนใจมากนะคะ ที่แบบไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบตกใจเหมือนกันว่าเพราะตอนนั้นแบบคนติดตามเท่าไหร่นะ 5,000 แล้วอะแล้วอยู่ดีตอนนี้ก็เหลือ100นะคะ เพราะว่าเปิดเพจใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนขอบคุณล่วงหน้า
อย่าลืมกดไลค์วิดีโอด้วยนะครับ
อ๋อใช่ บางคนดูเราไม่กดไลค์เลยนะ กดซับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ปิดให้มันแน่นหนานะคะ อ๋อเหรอขอถามหน่อยสติกเกอร์ไอ้สกอตเทปสีใสกับสกอตเทปสีน้ำตาลอ่ะ อันไหนมันดีกว่ากัน ในส่วนตัว
ชอบแบบใสมากกว่าแต่
เนื่องจาก
มันมีความหนาให้เราเลือก
โอเค
แต่จริงๆมันมีความหนาให้เราเลือก
อ๋อ หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นใสหรือน้ำตาลน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ ที่เขาบอกว่านะ สีมีขนาดแบบ 40
กี่ไมครอนกี่ไมครอน
40 45อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
30 50
โอเค เลือกไมครอนเยอะหน่อย
ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด40น่าจะดี
พอดี
50อาจจะมันราคาแพงไป30คือมันจะฉีกออกด้านข้างได้ง่ายมาก
อ๋อ ทุกคนคะ อันนี้ขอแบบว่าเมานิดนึงนะ ก็จะมีแบบว่า คนติดตามนะคะ คนที่ชมช่องของเราเนาะ ก็น่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เขาก็ยังบอกเลยว่าโมฮิโต้นะคะ ที่นู่นอะคือแพงมากนะคะ ตอนนี้ที่ไทยราคาดีๆนะคะ ใครส่งออกได้เนี่ยดีเลยนะ ใครก็อยากส่งออกก็ส่งออกเลยนะคะเพื่อน
ก็จะยัดเจ้าตัวใยสังเคราะห์นี้เข้าไปด้วย
ๆเราจะเอาใยสังเคราะห์เข้าไปข้างในด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เขากระทบกระเทือนแบบเสียดสีกับแก้ว ถูกไหม
ใช่ครับ
ด้านบน
เพราะจริงๆแก้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ กว่าตัวกลุ่มใบขนาดนั้น
โอเค อันนี้ส่งไปไกลอยู่นะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นหลักทั่วไปเลยนะของการส่งโคโลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือตะกร้าเนาะ ก็ทำแบบนี้บอนสีก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ทำได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าแต่ว่าถ้าเป็นพวกฟิโลอ่ะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ <laughs> มันก็จะส่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้พวก อะไรนะ ที่เป็น bubble นะคะ ที่มันเป็นแบบเหมือนพองๆอะค่ะ อย่างนั้น เดี๋ยวนี้คนก็ใช้แบบนั้น เพราะว่ามันสะดวกเนาะ แล้วก็ เสียหายน้อยแหละ เอาจริงๆ เพราะว่าแบบฟิโลมันใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฟิโลก่อน นอกเรื่องอีกแล้วเรา อ่ะดูก่อนนะ อันเนี้ยฟิโลมันใหญ่ค่ะ <laughs> มันใส่แก้วไม่ได้หรอกประมาณนี้นะคะ อะอย่างเงี้ยก็แบบเป็นหลักเลยนะคะก็คงใส่ไม่ได้นะ โอเคอ่ะต่อค่ะหลังจากที่สามีทำจนเสร็จแล้วเติมให้เรียบร้อยนะคะเช็คความเรียบร้อยอ่ะเสร็จเรียบร้อยก็ เอาสกอตเทปปิดด้านบนใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องแน่นนะอ๋อแล้วอีกเหตุผลหนึ่งถ้าถามว่าทำไมเลือกใช้ใส
อืม อืม
เวลาลูกค้าแกะออกมาจากกล่องก็น่าจะเห็นสภาพต้นไม้ได้ชัดเจนกว่า แบบสีน้ำตาลทึบ
อืม ฝุ่นจากข้อนะคะพวกนี้นะคะใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะคะโตประมาณนี้ อย่างที่บอกนะคะไม้ข้อมันโตไม่เท่ากันนะคะแบบอันเนี้ยอ่ะดูนะ กับอันนี้นะคะมันก็โตไม่เท่ากันนะคะมันแล้วแต่เลยนะคะประมาณนี้นะ บอนนาญี่ปุ่นนะคะอยากให้สีอยู่นานๆก็อยู่ในไม่เชิงว่าร่มเขาเรียกว่าไงนะแดดช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะอย่าแบบไปแดดร้อยทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ หลายๆส่วนก็บอกว่าอยู่สักประมาณสแลนสัก40กำลังสวยนะคะแต่สแลน40ไม่มีก็ได้50นะคะก็สแลน50กำลังสวยค่ะเลี้ยงได้ทั้งหมดเลยนะคะประมาณนั้น อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เจาะรูซะหน่อย
เจาะรูเพื่อ
หวังว่าจะมีอากาศระบายนิดนึงเพราะว่า
เพราะบางทีมันอบไปใช่ไหม
กลัวมันอบไปเพราะว่า
กลัวใบช้ำ
อุณหภูมิวันนี้ก็ ตอนนี้30แต่เมื่อกลางวัน 35
กลางวัน 30 35 36มันค่อนข้างร้อนนะคะ โอเค เรียบร้อยเสร็จอันนี้เราจะใส่กล่องใช่ไหม
เราจะใส่กล่อง
อ่ะ การใส่กล่องทำยังไงอะไรยังไงบ้างคะจะใส่กล่องวันนี้
ใส่กล่องแล้วก็คือกล่องเนี่ยความสูงพอดีกับตัวสินค้าที่แพ็ค
อืม
พอดีเพราะฉะนั้นก็เลย เคสนี้ก็เลยไม่มัดตูด
อืม
แล้วเพราะกลัวน้ำไหลด้วย
ใช่ ก็คือเราต้องหาของ ใส่ไปให้แน่น
ใช่ครับ
ด้านปึ๊กเลยนะคะประมาณนี้แต่จริงๆถ้าใส่ ใส่ตะข่ายใส่ตะกร้าก็ควรจะมัดใช่ไหม
ถ้าใส่ตะกร้าเราจะมัดเพราะว่าตะกร้ามัน
ถ้ายังไงตะกร้าก็ต้องมัดนะคะทุกคน
เพราะว่ามันตะกร้ามันไม่แน่นหนาเขาเรียกอะไรอะ ตะกร้ามันมัดง่ายแล้วก็ ตูดตะกร้าแข็งแรงไม่เหมือนตูดของกล่อง
ไม่แต่ตะกร้ามันก็มีหลายเกรดนะคะทุกคนอันเนี้ยเลือกให้ดีนะอย่าเอาตะกร้าบางนะตะกร้าบางอ่ะนิดเดียวอ่ะถ้าสมมติว่าต้นไม้มันแบบมีน้ำหนักหน่อยเนาะมันขาดนะต้องเลือกตะกร้าที่ค่อนข้างหนาเดี๋ยวนี้เราเห็นคำว่าตะกร้าพรีเมียมนะคะก็คือของพรีเมียมอ่ะที่แบบว่าแถมอ่ะนั่นแหละค่ะเขาจะใช้ตะกร้าประมาณนั้นกัน
อืม
ก็มันก็จะราคาสูงกว่าอันละประมาณ69-70ดีนะ2 อันก็150เฉพาะค่าตะกร้า นั่นแหละ อย่าไปว่าน้องมากนะน้องแบบว่าราคา ตอนนี้เนาะน้องราคาค่อนข้างที่จะ นั่นแหละค่ะทุกคน ใครชอบซื้อก็ซื้อตอนนี้แหละก็โอเค แต่ใครที่ซื้อมาตอนแบบแพงๆ อย่างเช่นเราเงี้ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคอยู่ ใช่ไหมเธอ
ก็ซื้อทุกตอนนี่ครับจะถูกจะแพงก็ซื้อทุกตอน
<laughs> นะคะ คน อ๋อโอเค แล้วก็จะใส่ใยสังเคราะห์นะคะ ลงไปอีก ยัดลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีเยอะ เรามีใยสังเคราะห์เยอะเราก็ใส่ไปใยสังเคราะห์ไม่แพง เพราะว่าเวลาเคลมต้นไม้แพงกว่านะคะ
ใครมีหนังสือพิมพ์ก็ใช้หนังสือพิมพ์นะครับพอดีว่าใยสังเคราะห์เยอะครับ
โอเค เยอะมาก <laughs> โอเค เราเอาสกอตเทปปิดไหม
ไม่ต้องครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันก็อยู่ตัวของมันอยู่แล้วเราปิดกล่องทุกอย่างพอดี ตัวปากแก้วเนี่ยพอดีกับ กล่องตอนปิดพอดี
ค่ะ พออันนี้คือเราก็ปิดอะไรนะ สกอตเทปเนาะ จนเต็มนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเขียนชื่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็จะไปส่งไปรษณีย์เพราะ แล้วก็ EMS นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวปิด ให้อีก เดี๋ยวก็เช็คความเรียบร้อยอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปส่งได้เลย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ใครอยู่ถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจใหม่นะคะ ทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ ทุกคน ไงฝากด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ เอาสักแบบครบประมาณ 500 ไลค์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะพามาไลฟ์สดนะคะ มีน้องๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ จากหลายๆส่วนเลยนะคะ หลายๆหลายๆแบบการ์เด้นนิดนึง <laughs> หลายๆ
ที่เราจะบังคับเข้ามานะครับ
ที่พาเขามาแบบว่ามาขายของร่วมกันนะคะ เดือนหนึ่งอาจจะมีสักครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็เป็นราคาแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ ให้ทุกคนเลยนะคะ ประมาณนี้ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ